ผมพร้อมปะทะทุกสถาบัน
อ้อม4,000 อ้อมบริจาคด้วย
4,000 นะฮะ
4,000
มา
4,000นะแอนขึ้นมาสิเสียงแหลมๆขึ้นมา
อลิชาอยู่ที่ 4,500 ฮะทำไมไม่เล่นกันที่บ้านวะ มาเปิดห้างเล่นกันทำไมวะ
ไม่ หลายท่านอาจจะไม่โอ้โหนี่มันสุดคุ้มเลยนะครับ
4,500 ครั้งที่หนึ่งฮะมาฮะยกอีกทีชนะเลย 5,000 มา
ส มุยเลยนะ
ไม่เอาละเกิน
บางกอกแอร์เวย์ฮะ2ที่นั่งสุดหรูเลย
แอนบอก5,000
5,000 แล้วฮะ 5,500 ครั้งที่หนึ่งฮะ ผมอยากได้เงินคนอื่นบ้าง น้องฮะน้องเดินมาตบอลิชาตรงนี้ได้เลย
แมนยูป่ะเนี่ย
6,000 นะ 6,000 ครั้งที่หนึ่งฮะ
6,500 ครับ 6,500
อลิชาบอก 6,500 ฮะ
ไม่ไป
แล้วจะจัดงานกันทำไมวะ ทำไมไม่เล่
เล่นกันเองอยู่ที่บ้านก็ได้อย่างนี้
นกันห้องรับแขกบ้านศักดิ์สิทธิ์แท่งทองวะ 6,500 ครั้งที่หนึ่งฮะยกอีกทีเป็น 7,000 นะฮะ 6,500 ครั้งที่หนึ่งอลิชาฮะ ยังอยู่ในมืออลิชาอยู่นะฮะ มีใครจะใส่ 7,000 ไหมฮะ
แม่ยกผมไปไหนแล้วอ้าวกลับไปแล้วหมดตัว
มีไหมฮะ 6
เจอโตโน่ไปหมดตัว
7,000นะ 7,000 ครั้งที่หนึ่ง
7,000
สุดยอดสุดยอด
ตอนนี้ราคามาเท่ากับ
7,000 แล้ว
สองใบนะสองใบ
กรุงเทพเชียงใหม่นะ 7,000 ครั้งที่หนึ่ง
สองใบ
7,500
7,500 สมุย 7,500